สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าคุณกำลังท้อกับเดือน2เดือนที่ผ่านมาเพราะเจอปัญหาอุปสรรคมารุมเร้าชีวิตของคุณต่อจากนี้กำลังจะกลับมาค่ะฟื้นดีขึ้นอาจจะยังไม่ดีสมใจคุณนักแต่ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเรามาเริ่มกันที่เรื่องงานนะคะปัญหาการงานต่างๆจะคลี่คลายได้ดีปัญหาต่างๆจบลงไปแล้วทุกอย่างกำลังจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับชาวราศีพิจิกกิจการกำลังพลิกฟื้นขึ้นมาดีแน่นอนค่ะในเรื่องของการเงินโชคลาภบ้างรายจ่ายภาระความรับผิดชอบของคุณในเดือนพฤษภายังเยอะอยู่รายได้ที่เข้ามาอาจจะเข้าซ้ายออกขวาประมาณนี้ในช่วงปลายเดือนจะเป็นจุดรายรับเข้ามามากขึ้นค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาชีวิตความรักกลับมาดีขึ้นความรักสมหวังกลับมาหวานชื่นอีกครั้งด้านสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวังระวังเรื่องคำพูดเอกสารอารมณ์ร้อนจุดเดือดต่ำตลอดเดือนแล้วก็ระวังว่ามันจะกระทบกับงานนะคะ